บริเวณนี้เป็นเหมือนเป็นบริเวณ ให้สถานที่เด็กนะครับเป็นลานกว้างนะครับเนี่ย ให้เด็กๆได้ออกกำลังกายได้เตะบอล ได้วิ่งเล่นแบบ ตามอัธยาศัยเลยครับเนี่ย ข้างบนนี้มันจะเป็นหอนาฬิกานะครับหอนาฬิกา เด็กๆสนุกสนานเลย เห็นไหมครับน้องๆเขาเตะบอลเนี่ย ด้านข้างนี้จะเป็นถ้ำนะครับแต่ว่า อ๋อเขาเรียกห้องน้ำไม่ใช่ถ้ำห้องน้ำ ห้องน้ำมาให้ ประชาชนที่มาออกกำลังกายได้ ปลดทุกข์นะครับเนาะ หรือภาษาบ้านเราก็ชิ่งช่องอะไร เนี่ยเขาเรียกห้องน้ำชายครับห้องน้ำชาย ฮะครับเยอะไหม นี่ห้องน้ำชายนะครับในห้องน้ำชายนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะ เอาบรรยากาศ นิดๆหน่อยๆมาให้ดู เดินรอบๆนะครับ ฝั่งศาลาเนี่ยเขาจะเหมือนเต้นลีลาศนะครับ เต้นลีลาศ นู่นนะครับด้านหน้านะครับที่ผมชี้อยู่คือด้านหน้านะครับเนี่ยเราต้องอ้อมเดินอ้อม อันนี้เป็นศาลา ผมเอาไปเอาบรรยากาศเขาเต้นลีลาศให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับถึงจะ โพเพละ
ไอ้หน้าถอยหลังถอย two ถอย three four โย
นะครับศาลานะครับศาลาแม้มีกิจกรรมอะไรอ่ะ จังหวัดจะชอบมาจัดที่นี่นะครับเนี่ย
8 5 2 3 4
นะครับ
4
เขาเรียกเต้นลีลาศนะครับเนี่ยเต้นลีลาศ
เข้า basic แล้ว walk ผู้หญิงมา 4 2 3 4 2 ผู้หญิงหมุน one step ข้าง แยกซ้าย 2 3 4 1
เต้นลีลาศนะครับเนี่ยครับ
2 3 อยู่บนรถ
ครับผม
3 4
นี่คือศาลา
ผู้หญิงหมุน
สีเหลืองๆสังเกตง่ายๆนะครับบุ่งตาหลวนะครับเราจะมา ที่นี่เลยถ้าเขามีกิจกรรมอะไรนะครับนะ เราจะกลับนะครับ อากาศ โอ้อากาศสบายดีครับลมเย็นแผ่วๆต้นไม้ไหววิวๆครับเนี่ย
เปลี่ยนคู่ยังไม่เข้าคู่แล้วอีกเพลงนึงแล้วเราเปลี่ยนจังหวะ เราอีกเพลงนึงเปลี่ยนจังหวะ
เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไป เดินข้ามสะพานนะครับ รถจอดไว้นั่นก่อน รถจอดไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานเดี๋ยวไปข้ามสะพานกันนะครับเนี่ย สะพานนะครับที่ผมชี้เนี่ยเป็นสะพานข้าม ไปดูวิวดูอะไรถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ ถามลูกชายเหนื่อยยัง ยังเนาะโอเคโอเคยังไม่เหนื่อย เป็นมีนี่คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ ผมดีใจนะครับที่หลายคนหันมาใส่ใจรักษาสุขภาพนะครับ อยากให้ทุกคน มาออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับไม่จำเป็นตรงที่บุ่งตาหลัวก็ได้ตรงสถานที่ตรงไหนที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ หรือว่าออกกำลังกายที่บ้านก็ได้นะครับนะ ผมว่า ร่างกายคนเรามันเป็นจะต้องดูแลนะครับนะเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายต่อที่โน่นนะครับ